กลับเข้าสู่รายการแฟ้มลับคดีอร่อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเชฟร็อกหลังจากที่เราได้คุยเรื่องราวของอาหารก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ช่วงนี้เราจะได้ชิมอาหารจากเชฟร็อกวันนี้เราพูดคุยถึงเรื่องปลาร้า
ปลาร้า
ปลาร้าอ๋อครับผม
ค่ะ
แต่เชฟเป็นคนขอนแก่น
ใช่ใช่
แสดงว่าคุ้นเคยกับปลาร้ามาตั้งแต่เด็ก
เพื่อน love ของผมเลย
ขนาดนั้นเลย
ครับผม
ถ้าเทียบปลาร้าในสมัยก่อนกับในสมัยนี้มันแตกต่างกันมากไหมเชฟ
ในเชิงของการเป็นอาหารเนี่ยแตกต่างกันเพราะสมัยเนี้ยปลาร้า มันค่อนข้างแพร่หลายอะแล้วคนมีความต้องการในการที่บริโภคเยอะขึ้น
ครับ
ทีนี้การทำมันก็จะเป็นในเชิงอุตสาหกรรมไงคราวนี้เดิมๆเราแค่ทำกินในครัวเรือนใช่ไหม
ทานกันเองในครอบครัว
ก็อาจจะใช้ไหแบบเนี้ยทีนี้พอเริ่มมาเป็นการค้ามันก็อยากให้เร็วขึ้นอยากให้เร็วขึ้นจะต้องแบบมีการผลิตให้ได้จำนวนปริมาณแล้วก็ให้ได้แบบเอาขายเร็วๆอะ
ครับ
ทีนี้มันก็จะเริ่มมีปัญหา เกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมีความโลภเข้ามาเกี่ยวข้องมีปัญหา
อย่างที่บอกปลาร้าไหหนึ่งเนี่ย6 เดือนอย่างเร็ว
อย่างเร็วปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ประมาณปีหนึ่ง
ประมาณปีหนึ่งถึง
ค่ะ
พอเป็นอุตสาหกรรมอาหารปั๊บ
จะได้กิน เขาก็อยากเร็วกว่านั้นเอา4 เดือนอย่างเงี้ย4 เดือนเนี่ยให้มันเป็นปลาร้า
ออกขายแล้วโอ้ถ้าเป็น4
อ่า
เดือนอย่างที่เราคุยกับคุณหมอก่อนหน้านี้ไข่พยาธิถ้ามันมี
ครับ
รวมถึงเกลือหรือส่วนประกอบถ้าหมักไม่ดีพอ
ครับ
มันก็จะมีไข่พยาธิมันก็ยังไม่ตายเนาะ
มันจะหนักกว่านั้นอีก หนักกว่านั้นก็ไอ้ตรงที่กรรมวิธีในการทำ
ครับ
มันจะมีการใส่สารเพื่อเร่งอย่างพวกดินประสิวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้น่ากลัว
ให้มันเป็นให้มันพูดง่ายๆให้มันเน่าเร็วขึ้น มีน่ากลัวกว่านี้
น่ากลัวกว่าดินประสิว
คือ น่ากลัวกว่าไหมไม่แน่ใจแต่น่าเกลียดกว่าเนี่ยน่าจะใช่
คืออะไรครับ
ก็คืออุนจิของคนเนี่ยแหละ อ่า
อุจจาระ
อุจจาระเนี่ย
เดี๋ยวเชฟครับเรากำลังพูดคุยถึงปลาร้านะครับ
ครับผม ใช่ใช่ใช่
ใส่อุจจาระเข้าไปในปลาร้าเหรอเขาจะใส่เข้าไปทำไมเชฟ
ใส่อุจจาระเลยไอ้พวก ในการทำอาหารเนี่ยมันไม่มีหรอกไม่มีใครจะแบบพิเรนขนาดนั้นแต่พอการขายไง
ครับ ให้เร็ว
นึกออกไหมให้เร็ว
เพื่อให้เน่าเร็ว
ให้เน่าเร็ว
เน่าเร็วเงินเข้ามาเร็ว
เงินเข้ามาเร็วก็เอาประเภทแบบไปดูดมาจากบ่อเกิดของพวกเรานี่แหละเสร็จปุ๊บก็มาเติมเข้าไป
โอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้
อืม
อันนี้มีจริงๆ
เคย ถ้าใครแบบดูข่าวดูอะไรย้อนหลังไปหน่อยนะ
ครับ
ลองหาดูก็ได้ในเน็ตน่าจะมีอ่ะที่เขาจับกันเป็นคดี
มันมีกระบวนการทำแบบนี้อยู่
จับเลยแหละ
อ่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการนำปลาร้าสมมติไม่ว่าจะเป็นปลาร้าจากที่ไหนก็ตามทีเชฟครับเราจะมีวิธีในการดูได้ยังไงว่าปลาร้าที่เราจะนำมาปรุงอาหารเนี่ยมันเป็นปลาร้าที่ถูกสุขลักษณะสะอาดหรือว่าควรจะนำมาทำเป็นอาหารได้
ครับ ครับ ง่ายที่สุดเวลาเราไปซื้อปลาร้าเดี๋ยวนี้มันจะมีละปลาร้าสำเร็จรูปใช่ไหม
เป็นกระป๋องก็มีเนอะอย่างที่คุณหมอเอามาให้เราดูเนาะ
กระป๋องอะไรพวกนี้จะพาสเจอร์ไรซ์มาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ก็จะค่อนข้างปลอดภัยมาระดับหนึ่งแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเราจะให้มันชัวร์ๆจากพวกแบบเชื้อโรคอะไรต่างๆหรือว่าไข่พยาธิที่เรากลัวควรจะมีการเอามาต้มก่อนให้มันสุก
ครับ ครับ ต้มก่อนเลย
ใช่
ไม่ว่าจะมาจากที่ไหนให้อุ่นใจต้มก่อน
ต้มก่อนต้มก่อน
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเชฟลองสาธิตดูฮะเวลาเราซื้อมาจากตลาดนะคุณผู้ชมทางบ้านสามารถดูได้นะถ้าเราซื้อมาเราไม่แน่ใจนะว่ามันสะอาดหรือเปล่า
ครับผม
แต่ถ้าอยากจะทานปลาร้า
ค่ะ
ต้มใส่น้ำลงไปก่อนละ
ใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวเลยครับ
เนื้อไม่ต้อง
เนื้อไม่ต้องเพราะเราไม่กิน
เนื้อไม่ต้องค่ะ
ต้มเฉพาะน้ำ
ต้มเฉพาะน้ำครับแล้วต้มให้ดู
ประมาณ 15 นาที
คือไม่ใช่ต้ม15นาทีนะให้มันเดือด
ให้เดือด
เดือด 15 นาที
เดือดสัก 15 นาทีเพราะว่าให้มันโดนอุณหภูมิเดือดก็คือ100องศาเซลเซียสเนี่ยสัก15นาที ให้แน่ใจว่ามันตายแน่นอน
ครับผม <laughs> มันถ้าผมเป็นพยาธิผมต้องตายก่อนเลยเพราะเชฟเปิดไฟขนาดนี้
พอมัน อ่า ครับผม
ไอ้น้ำปลาร้าที่เราเห็นเนี่ยมันคือเกิดจากการ เวลาเราหมักไปนานๆน้ำในตัวปลามันก็จะออกมาใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราใส่น้ำเข้าไปใช่ไหมเชฟตอนขั้นตอนในการหมักในไห
ไม่น้ำในตัวปลามันจะออกมามันก็จะเข้ากับพวกเครื่องที่เราใส่เข้าไป
ครับ
เนี่ยก็ปล่อยมันเดือดอย่างเงี้ยครับ 15นาที
ครับ เป็นการฆ่าเชื้อ
ครับ
ก็สมมติว่าเราต้มเสร็จแล้วพอ
ก็ใช้ผ้า
ขั้นตอนต่อไปค่ะ
ขาวบาง
เอามาทำอะไรครับเชฟครับ
กรองครับกรอง
เดี๋ยว น้ำปลาร้าที่เราต้มจนสุก15นาที
ครับ
ยังจะต้องกรองอีกขั้นตอนหนึ่งเหรอครับ
กรองอีกครับกรองอีกเพื่อเอาที่มันเป็นตะกอนของมัน ทำให้แบบไม่น่ากินเห็นไหมครับมันจะเป็นฟิล์มเลยเห็นไหม
อ๋อส่วนที่ลอยใช่ไหมคะ
เนี่ย ใช่ครับ
นี่เนี่ย
ก็จะกรองตรงนี้ออกไป
ใช่ครับ
ก็จะได้น้ำปลาร้า
นี่นะฮะ จะว่าไปนี่นะครับน้ำมันจริงๆออกมาจริงๆน้อยมากเลยนะ
น้อยครับน้อย
คือเหมือนเราใส่เพื่อให้ได้กลิ่นของมันใช่ไหมเชฟครับ
คือรสชาติมันด้วยแหละ
กลิ่นและรสชาติ
ครับเอารสชาติเอาอะไรมันด้วยส่วนใหญ่มันจะเป็นกากเต็มไปหมดเลย เนี่ยนะครับเนี่ยกากมัน
อ่า
กากเยอะเลยอ๋อ
อ๋อ
ผมอยากให้ดูตรงนี้อ่ะ
กากเยอะเลย
ครับครับ
ผมอยากให้ดูตรงนี้นี่คือสิ่งที่
ที่เราไม่ควรจะรับประทานเข้าไป
เรากรองเอาไว้
เราไม่เห็นแต่สิ่งที่มันจะใส่จริงๆมันก็แค่นี้
ค่ะ
ซึ่งในนี้มันก็ไม่ได้ใส่แจ๋วนะนึกออกไหมนี่ก็ระดับหนึ่งมันก็ยังมีตะกอนมีอะไรอยู่ในนี้
ค่ะ นิดหน่อยเล็กน้อย
เล็กๆ
ซึ่งรสชาติมันไม่ได้หายไปไหน
ค่ะ
เนี่ยกลิ่นแล้วรสชาติมันไม่ได้หายไปมันยังอยู่ในเนี้ยครับเวลาใส่ในส้มตำมันก็ได้รส
ยังหอมเหมือนเดิม
แต่คุณหมอไม่ทานปลาร้า
ปลาร้าขอดมนิดนึง
ไม่ทาน
นี่คือปลาร้าที่ปลอดภัยที่สุด
เห็นกรรมวิธีการทำปลาร้าให้สุกก่อนนำมาปรุงอาหารไปแล้วนะครับย้ำนะครับว่าต้องต้มให้เดือดและควรทิ้งให้เดือดอย่างน้อย15นาทีถึงจะนำมารับประทานได้อย่างปลอดภัยทีนี้มาดูกันนะครับว่าการหมักปลาร้าที่ถูกวิธีเขาทำกันอย่างไรครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเริ่มทำการหมักกัน
ครับผม
นะฮะหมักเนื้อปลาร้า
ครับ
เชิญเลยเชฟครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหมักตามไปด้วยนะฮะของเชฟเป็นปลาแซลมอนของผมเป็นปลาช่อนกันแล้วกัน
ครับ เวลาเราหั่นปลาเนี่ย เนื่องจากเวลาเรามาทำปลาร้าเนาะไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กนะ
ครับเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าถ้าชิ้นเล็กเวลาเราหั่นชิ้นเล็กๆมันจะเละ เพราะว่ามันจะต้องมีขบวนการในการที่เขาจะ
หมัก
หมักแล้วเขาจะย่อยไปถ้า
ย่อยใช่ไหมคะ
อ๋อเหรอ
ยิ่งทำเล็กก็ยิ่งเละ
หั่นเสร็จปุ๊บกว่าจะหมักอยู่ในไหเป็น
ใช่
ใช่
ปี
เป็นปี
ใช่
ถ้ายิ่งเล็กแล้วเนื้อมันจะไม่เหลือเลย
เละ เละไม่เหลือ เพราะเราต้องการเนื้อ
แต่ของแซลมอนที่เชฟบอกคือเชฟจะหมักแค่ 4-5 เดือนเท่านั้นเอง
ครับ เพราะผมต้องการเนื้อของมัน
เอ๊ะแล้วของผมปลาช่อนแบบนี้หมักยังไงฮะ
ต้องหั่น
ต้องหั่นครับต้องหั่น
หั่นเหมือนกันเหรอฮะ
มาผมหั่นให้ ชิ้นใหญ่ๆ
ก็ชิ้นใหญ่เหมือนกัน
ครับ
ครับชิ้นใหญ่ แค่นี้
นี่ครับ
นี่เป็นปลาช่อนแดดเดียว
ครับ
นะครับ
ใส่ไปเลยฮะปุ๊บ
พอดีแดดที่สองฝนตกลงมา
นั่นไงเชฟเล่นแล้วนะฮะ
ครับผม
<laughs> แล้วยังไงต่อไปครับขั้นตอนต่อไปเชฟ
ทีนี้เราก็ใส่เกลือครับใส่เกลือลงไป
เกลือนี่เราจะกะแค่ไหนดีคะว่าเท่าไหร่ดี
จริงๆแล้วเขาตามปริมาณปลา
กี่ส่วน
ถ้าประมาณปลา1 กิโลเขาจะใส่เกลือ1ถ้วยเพราะฉะนั้นเราก็กะเอาอันนี้ทำให้ดูแล้วกันสมมุติว่า
อืม
1 กิโลต่อ1ถ้วย
1 กิโล1ถ้วยสมมุติ
โอเคคลุกให้เข้ากัน
ให้มันเข้า
ขยำจนเละไหมคะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องให้มันเข้าเนื้อครับ
ให้เข้าเนื้อเฉยๆพอ
ครับ บางคนแล้วแต่เนื้อปลานะถ้าเป็นปลาที่มันอย่างเนื้อปลาช่อนเงี้ยเราขยำใช้มือหนักมือหน่อยได้
ครับ อืม
ครับเพราะว่าเนื้อปลาช่อนมันจะค่อนข้าง
แข็งกว่า
แข็งกว่า
อืม
ถ้าเป็นเนื้อแซลมอนเนี่ยแซลมอนเราบีบแรงขนาดนั้นนะเละครับเละ
เละเลย
ค่ะ
เลย แล้วก็ไม่ดีด้วยเพราะว่าแซลมอนมันมีน้ำมัน
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะถ้าเรายิ่งบีบยิ่งคั้นแล้วน้ำมันมันออกมาเยอะเกินไป
ต่อไปอะไรคะนี่
ต่อไปลำครับลำ
รำ
ครับผม
นี้สัดส่วนเท่าไหร่คะ
สัดส่วนก็ประมาณถ้วยหนึ่งเหมือนกันครับ
ถ้วยหนึ่งเหมือนกัน
ลำ
เราใส่รำเข้าไปเพื่ออะไรครับ
ใส่ลำเข้าไปเพื่อให้รสชาติและความหอม
อืม
ครับมันจะมาจากข้าวเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
แล้วเราก็ต้องมีข้าวคั่วด้วย
ก็1ส่วนเหมือนถ้วยเหมือนกัน
ครับผม1ถ้วยเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยก็คือ1ถ้วยตวงนะฮะ
อืม
ส่วนใหญ่คนถ้าอยู่ต่างจังหวัดเขาก็ทำกันเองครับ
อืม
อ่ะเสร็จแล้วเห็นไหม
แล้วไงต่อครับเชฟครับ
เสร็จแล้วเราก็ ใส่ภาชนะที่เราจะหมัก
อุปกรณ์
ปนกันได้ไหมเชฟ
ไม่ได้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 ครับ
ปลาช่อนปนกับแซลมอน เพื่ออาจจะเป็นสูตรใหม่นะ
ไม่ได้ เพราะว่ามันเนื้อคนละแบบกัน
อืม
ผมชอบโหลแก้วเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งก็คือว่า
ทำไมครับ
เห็นได้
มันค่อนข้างไม่ปนเปื้อน
อืม
นะมันใช่มันจะมีพวก
อ๋อ
สิ่งที่ตกค้างหรืออะไรน้อยมาก
อืม
อย่างหนึ่งที่ไม่ควรทำไม่ควรใส่เลยก็คือซึ่งมันมีคนใส่นะ
คือ
คือถังพลาสติก
เพราะว่าอะไรครับ
ไอ้ถังพลาสติกอะที่เคยเห็นไหม
ค่ะ
ถังสีน้ำเงินอะไรเข้ามา
อืมอืม
ซึ่งพวกเนี้ยส่วนใหญ่ไม่เป็นถังที่ใส่สารเคมีด้วยซ้ำไป
อืม
แต่ผมเห็นหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะพวกที่เอามาขายเนี่ยเขาจะใส่ถังพลาสติกเนี่ยหมัก
หมักปลาร้า
ใช่แล้วลองคิดดูว่าพลาสติกมันไม่ใช่พลาสติกในเป็นที่เป็น food
อืม
grade อะ
ค่ะ
ที่จะใช้ ทำอาหารใส่อาหารอยู่แล้วแล้วยังต้องมาโดนหมักมีกรดมีอะไรมา
อืม
ใช่
กัดแล้วเป็นปี
อืม
ทีนี้พวกสารต่างๆมันก็ละลายออกมา
โอ้โห
คราวนี้เราก็กินเข้าไปซึ่งสารพวกนี้นะต้มแบบนี้ก็เอาไม่อยู่
อืม
เพราะมันไม่ได้เกี่ยวเลยอย่างสารประหลอดต้มแล้วมันช่วยให้ดีขึ้นไหมครับคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ จริงๆถ้าเป็นโลหะหนักเป็นตะกั่วมันก็ยังไงก็ยังอยู่ในนั้นใช่
สารประหลอด ต้มยังไงก็อยู่อย่างนั้นครับนั่นแหละอันตรายที่สุดนะครับ
แสดงว่ามันก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงเราต้องดูภาชนะเวลาเราซื้อปลาร้ามาด้วยว่าแหล่งที่มาเนี่ยเขาใส่ภาชนะอะไรมา
ครับ มันดูยาก
ดูยากอีก ทำเองที่บ้านดีกว่านะ
ทำเองก็ประมาณปีหนึ่งสมมติว่าทำส้มตำกิน
ครับ
โอเคเราก็วางแผนไปเลยว่า
ปีหน้า
ปีหน้าเราจะทำส้มต
จะได้กิน
เหมือนฝรั่งเขาหมักไวน์เนาะ
ำไม่ต้องทำขนาดนั้นนะครับ
ฝรั่งเขาหมักไวน์ไงเชฟ
ลำบากกว่าเปล่า เราทำอย่างนี้ครับ ปลาร้าเนี่ยที่เขาเดี๋ยวนี้มันมีพาสเจอร์ไรซ์มีอะไรเยอะแยะเราที่ซื้อ
อ่า
เลือกซื้อจากแหล่งที่เราเชื่อถือได้แล้วปลอดภัยแล้วก็มีอย.
เป็นกระป๋องนี่เชฟยังแนะนำให้ต้มอีกไหมคะ
ถ้าเป็นกระป๋อง
เอามาต้มเหอะผมว่ายังไงก็ต้มเหอะ
ก็ต้มเหมือนเดิม ต้มเหมือนเดิม
ใช่เพราะเราไม่ไว้ใจใครครับเราเป็นคนวิตกจริตเราต้ม
เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะ
ครับผม ใช่ครับ
นี่ครับเชฟ
ป้องกันไว้ก่อน
แล้วก็ปิดฝา
นี่ถ้าเป็นอย่างนี้
ได้ไหม
ดีมากสูญญากาศ อีกอย่างหนึ่งอันนี้ ภาชนะตัวนี้ฝามันเป็นพวกสังกะสีพวกโลหะเนาะถ้าอย่างนี้ไม่ควรจะปิดโดยตรงเพราะว่าบางทีพวก กรดพวกด่างที่มันอยู่ในพวกเกลืออะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะไปกัดแล้วก็ตกค้างได้ เพราะฉะนั้นก็ควรจะเอาแรป ปิดไว้ก่อนแล้วค่อยปิด เราปิดไว้ก่อนเพื่อไม่ให้มันสัมผัสกันโดยตรงแค่นั้นเองนะครับ
ครับ
อะไรมันจะปลอดภัยขนาดนั้นปลาร้า
อ๋อแบบนี้เลยเหรอฮะ
ครับแล้วก็ปิดเลย
เก็บไว้1 ปี
1 ปี
1 ปี
ครับ ท่านผู้ชมก็อีก1 ปีเดี๋ยวเราจะมาใช้
เรากลับมาพบกันใหม่ <laughs> คืออันนี้คือการหมักปลาร้าที่ถูกสุขลักษณะแต่ถ้าเป็นผมนะผมอยากจะใส่ไหแบบนี้มากกว่า
ครับ มันคลาสสิกมันคลาสสิก
มันดู original ของปลาร้ามันต้องใส่ไหไงเชฟครับ
ใช่ ครับ ไหแบบนี้ดีครับปลอดภัย
เชฟครับถามเชฟหน่อยว่าสมมติ
ครับ
ปีหนึ่งผ่านไป
ครับผม
เราก็หยิบปลาร้าออกมาทาน
ครับ
แล้วพอเราทานไม่หมด
ครับ
เทกลับเข้าไปในไหได้ไหม
ผมตอบอย่างนี้เลยผมตอบอย่างนี้
หรือแบ่ง
ยังไงครับ
เหมือนเราหุงข้าวอ่ะหรือเราแบบสมมติเราทำแกงนะ เราตักแกงมากินกินเสร็จปุ๊บให้กินไม่หมดเราเทกลับไปในหม้อได้ไหม ไม่ควร
ไม่ควรนะ
ไม่ควร เพราะมันแบบมันปนเปื้อนมาแล้วมันไม่ควรจะทำคือตักออกมาก็ให้พอประมาณที่จะใช้นะ
แต่ที่เหลือเก็บได้
ที่เหลือที่ยังไม่แตะต้องมันเก็บได้
ค่ะ เก็บได้เก็บต่อได้
นะ เราออกมาปุ๊บเรามาต้มใช่ไหมต้มเราก็ใช้ไว้ขนาดนี้ไอ้ที่เหลือเราก็เก็บไว้ในไหนั่นแหละ อย่าเอาไปเทรวมกัน
คุณผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นกรรมวิธีนะครับในการหมักปลาร้ารวมถึงการนำปลาร้าที่ปรุงสุกมาทำเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นส้มตำหรือว่าจะไปทำน้ำพริกหรือทำอะไรก็ตามทีถ้าคุณเป็นคนชอบปลาร้าก็อย่าลืมนำ2วิธีนี้ไปใช้นะครับ และเดี๋ยวโอกาสหน้ากลับมาดูกันครับว่าในรายการของเรานั้นเชฟร็อกจะนำเมนูอาหารอะไรมาแนะนำให้เราทานกันอีกนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกับรายการแฟ้มลับคดีอร่อยได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้เรา3คนต้องขอลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผ่านไป1 ปีพอดีครับเชฟครับ
ครับงั้นก็เอามากินเลย